เราจะมาชวนกันไปออกกำลังกายนะคะ เป็นเล่นกีฬาทางน้ำก็ได้ อันนี้ที่บึงหนองบอน ค่าใช้จ่ายเหรอ ปีหนึ่งเนี่ย หกสิบ บาท ถูกและดีมีอยู่จริงใช่ไหม ก่อนอื่นเราก็มาดูวิธีการสมัคร CSTD Smart Member นะคะ ก็คือการเป็นสมาชิกของศูนย์บริการของกทมนั่นเอง จะสามารถใช้บริการได้ตั้งหลายที่เลย มีทั้งศูนย์กีฬา ศูนย์นันทนาการ ห้องสมุด แล้วก็ศูนย์เยาวชน กรุงเทพไทยญี่ปุ่นนะคะ ศูนย์กีฬาเนี่ยมีถึง สิบสอง แห่งนะคะ กระจายอยู่ทั่วกรุงเทพ ดังนั้นเราก็สามารถจะเลือกดูได้ว่าที่ไหนอยู่ใกล้บ้านของเรา สำหรับรูป intro ที่เล่นคายัก แล้วก็เล่นเรือใบเนี่ยก็จะเป็นสำหรับที่ศูนย์กีฬาบึงหนองบอนนะคะ ดังนั้นแต่ละสถานที่ก็จะมีกีฬาประเภทไม่เหมือนกันนะคะ บางที่อาจจะมีแค่ฟิตเนส บางที่อาจจะมีเป็นกีฬาทางน้ำ ก็กดเข้าไปดูในแอปพลิเคชันหลังจากการสมัครได้เลย ซึ่งเวลาเราเลือกกิจกรรมนะคะ ก็จะมีปุ่มให้เลือกทั้งแบบเลือกไปเล่น หรือว่าเลือกเรียนก็มีเหมือนกัน ดังนั้นก็ได้ตามความสนใจเลย ส่วนตัวที่ไปเรียนเรือใบอะนะคะ ก็ไม่ได้เสียค่าอาจารย์เพิ่มด้วย คือมันดีมากๆอะสำหรับห้องสมุดก็เห็นว่ามีให้จองใช้ co-working space นะคะ ไปนั่งทำงานได้ด้วย มาดูวิธีสมัครสมาชิกกันนะคะ ก็คือเราก็จะต้องดาวน์โหลด CSTD Smart Member เข้ามาอยู่ในโทรศัพท์ของเรา สแกน คิว อาร์ ที่เห็นข้างหน้าได้เลยนะคะ ถ้าเจอโฆษณาก็กดข้ามไปเลย พอเจอหน้านี้เราก็ต้องกรอกอีเมลนะคะ กดตกลงยืนยันเพื่อที่จะลงทะเบียนเข้าใช้งาน กดติ๊กยืนยันตกลงตามเงื่อนไขการใช้งาน นำหมายเลข โอ ที พี ที่ได้รับในอีเมลมากรอกในนี้นะคะ กรอกเลขที่บัตรประชาชน ทำการถ่ายรูปเพื่อเป็นโปรไฟล์ กรอกชื่อนามสกุลวันเกิดและข้อมูลตามที่ระบุ ตรวจสอบข้อมูลที่กรอกไปและชำระค่าสมาชิก สำหรับคนที่ยังไม่มีอีเมลนะคะ ก็สามารถติดต่อกับเจ้าหน้าที่ที่ศูนย์นั้นๆได้เลย แล้วคุณก็จะต้องมีการยืนยันตัวตนโดยแสดง คิว อาร์ Code ในแอปเนี่ยนะคะ กับเจ้าหน้าที่ก่อนที่จะเริ่มจองได้ค่ะ เมื่อคุณทำสำเร็จนะคะ คุณก็จะมีบัตรประจำตัวเสมือนหรือ Virtual Card อยู่ในมือถือแบบนี้ค่ะทำขั้นตอนแรกเรียบร้อยแล้ว เราก็จะมาทำการจองกิจกรรมได้เลย โดยกดปุ่มเขียวแรกคือจองคิว กดปุ่มเขียวด้านล่างสร้างการจองใหม่ เสร็จแล้วเราก็มาเลือกศูนย์กีฬา ศูนย์เขาเยอะเหลือเกินนะคะ เราก็พิมพ์ตัวย่อเข้าไป หนอง เดี๋ยวมันจะขึ้นมาเอง มีหนองบอนกับหนองจอก เราก็เลือกหนองบอน ที่ศูนย์นี้นะคะจะมีทั้งฟิตเนส แล้วก็จองคิวเรียน จองคิวเล่น แล้วก็นำอุปกรณ์มาเอง เราก็กดไปที่จองคิวเล่น เลือกพายเรือคยักก็จะขึ้นตารางเวลามานะคะ จะมีรอบเช้ากับรอบบ่าย อันนี้ก็คือรอบบ่ายเต็มไปแล้ว ดังนั้นเนี่ยคือเวลาจะวางแผนเล่นก็จะต้องจองตั้งแต่เช้าเนาะ ดังนั้นตอนนี้เราก็ต้องกดเลือกเวลา สิบเอ็ดโมงนะคะ เสร็จแล้วระบบก็จะขึ้นหน้าสรุปมาให้นะคะ เราก็กดยืนยันสิ่งที่เราจอง จนกระทั่งมาเจอหน้านี้นะคะ ที่เขียนว่าสำเร็จ ก็คือเราสามารถจองได้เรียบร้อย ถ้าเราจะดูเรื่องที่เราจองไว้นะคะ เราก็กดสีเทาคือดูรายละเอียดการจองนะคะ ก็จะมี คิว อาร์ โผล่ขึ้นมา ซึ่งอันนี้เดี๋ยวเราจะต้องเอาไปให้ทางเจ้าหน้าที่ดูตอนก่อนที่เราจะเล่นด้วย และในวันที่ไปเล่นนะคะ ถ้าเกิดเราจองรอบ สิบเอ็ดโมงไว้ เราก็ต้องไป สิบเอ็ดโมง ไม่ช้ากว่า สิบเอ็ดโมงสิบ โดยเฉพาะหากลงเรียนนะคะ เพราะว่าทุกคนก็จะต้องรอเนาะ เพื่อเรียนพร้อมกัน กรณีมาช้าก็อาจจะถูกยกเลิกสิทธิ์ที่จองไว้ได้นะคะ ซึ่งเราก็ต้องเอาโทรศัพท์ที่ทำการโหลดแอปพลิเคชันอันนี้ไปด้วยนะคะ เพราะว่าเราจะต้องไปกดปุ่มเช็คอินอันนี้ ที่หน้าเคาน์เตอร์ให้กับทางเจ้าหน้าที่ แอปก็จะเปิดกล้องขึ้นมาแล้วก็สแกนป้ายที่ติดอยู่ที่เคาน์เตอร์ค่ะ เท่านี้ก็เป็นอันเรียบร้อยนะคะ แล้วก็เราก็ไปหยิบอุปกรณ์ที่จุดที่ทางเจ้าหน้าที่แจ้งได้เลย อันนี้ก็เป็นตัวอย่างคลาส เรียนเรือใบนะคะ สำหรับคนที่ยังไม่เคยเล่นเรือใบมาก่อน ก่อนที่จะลงเนี่ยก็จะมีอบรมให้ แล้วเดี๋ยวคุณครูนี่ท่านนี้คุณครูทรายก็จะมีตามลงไป พูดโทรโข่งกำกับในบ่ออีกทีหนึ่งด้วยนะ <laughs> นักเรียนก็ได้ทดลองจริงนะคะ ในการจับหางเสือเรือแล้วก็กลับด้านเพื่อทำให้ใบพัดรับลม จำลองสถานการณ์ต่างๆที่จะเจอนะคะ พอลงน้ำจริงคุณครูก็จะตามประกบแนวนี้เลยนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดนักเรียนไปติดฟังอยู่ที่มุมไหน คุณครูก็จะไปลากกลับมาค่ะ ถือว่าเป็นการออกกำลังกายกลางแจ้งที่น่าสนใจมากๆเลย และอยากจะแนะนำให้ คนที่สนใจนะคะ อาจจะพาครอบครัวหรือว่าเพื่อนๆไปเล่นออกกำลังกายด้วยกัน เป็นการใช้เวลาว่างอย่างมีคุณค่าในวันหยุดจริงๆค่ะ อ๋อเพิ่มเติมอีกนิดนะคะ การลงทะเบียนเช็คอินเนี่ยเราจะไปทำที่ตึกที่เขียนว่าน้ำคือชีวิตอยู่ด้านขวาของลานจอดรถ เราก็จะได้บัตรคิวมา ซึ่งบัตรคิวอันนี้เราจะไปรับอุปกรณ์เดินไปทางด้านซ้ายของตึกนี้นะคะ อุปกรณ์ที่ได้ก็จะมีเสื้อชูชีพนะคะ แล้วก็อาจจะเป็นไม้พาย ถ้าเราพายคายัก ถ้าเราเล่นเรือใบเราก็จะได้หางเสือเรือมา จุดท่าเรือที่เราจะไปเล่นทั้งเรือใบ คายัก วินเซิร์ฟ อะไรต่างๆเนี่ย ก็คือแพดที่มีทางเดินเป็นสีๆแบบนี้นะคะ เราจะมองเห็นชัดเจนอยู่แล้ว เพื่อที่จะไปออกเรือกัน พอเล่นเสร็จเราก็จะต้องนำอุปกรณ์ไปคืนที่เดิมที่เรารับมาด้วยนะคะ เท่านี้ก็น่าจะครบถ้วนสำหรับข้อมูลให้กับท่านที่สนใจจะไปเล่นกีฬาทางน้ำที่บึงหนองบอน ซึ่งอยู่เลยสวนหลวงรเก้าไปนิดเดียวเท่านั้นเองค่ะ ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วก็เล่าสู่กันฟังบ้างนะคะ ว่าคุณชอบเล่นกีฬาทางน้ำประเภทไหนบ้าง แล้วก็เคยมาเล่นที่นี่หรือยัง เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ